สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่13มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่13มิถุนายนครับเลข5ตัวออก14800 14800เลข3ตัวบนออก800 800เลข2ตัวบนออก00 00เลข2ตัวล่างออก15 15ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่13มิถุนายนครับเลข5ตัวออก14800 14800เลข3ตัวบนออก800 800เลข2ตัวบนออก00 00เลข2ตัวล่างออก15 15ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่13มิถุนายนครับเลข5ตัวออก14800 14800เลข3ตัวบนออก800 800เลข2ตัวบนออก00 00เลข2ตัวล่างออก15 15ฟังอีกครั้งนะครับ